เอานะครับขออนุญาตสวัสดีแฟนๆวอลเลย์บอลนะครับจาก Channel แล้วก็ YouTube แล้วก็แฟนเพจของวอลเลย์บอลนะครับก็วันนี้ คลิปการคุย มัน ผมตั้งชื่อคลิปว่าอะไรคุยเมามัน
อืม
คุยกันเมามันนี่รายการตัวเองนี่ลืมนะครับวันนี้ผมมีโอกาสได้มาบรรยายวอลเลย์บอลที่อยุธยานะครับ
อืม อืม
Invitation 2024 ก็เป็นการเชิญ 4 ทีมชั้นนำของเมืองไทยมาอุ่นเครื่องกัน <coughs> ก่อนที่ลีกเนี่ยจะเปิดในอีกราวๆ1เดือนเศษๆนะครับเดินทางกันมาถึงวันสุดท้ายแล้วผมอัดคลิปกับ พี่โทนี่อภิรัตน์งามมีฤทธิ์เนี่ยก็ตอนบ่าย 2 โมงของวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ที่ 8 กันยายนนะครับก็เห็นพี่โทนี่นั่งดูเกมอยู่มาทุกวันเลยแต่ว่ารายการนี้ไม่ acting สักทักทีมโรงเรียนแล้วก็ทีมสโมสรก็เลยลากออกมาคุยกันหน่อยเพราะช่วงนี้โอ้ทำคลิปแล้วคุยกับนักกีฬาคุยกับโค้ชแล้วคนสนใจสวัสดีพี่โทนี่ครับ
สวัสดีครับดีครับดีครับ
รู้จักไหมเนี่ยใครรู้จักไหม
ไม่รู้จักครับไม่รู้จัก
แล้วดูดีโดนดึงขึ้นมาเลยใช่ไหม
ครับ
โดนดึงขึ้นรถมาก็เลยสมยอมมา
ใช่ใช่ใช่
นะครับผม แนะนำหน่อยก็ได้ชื่อน้องนิก
อ่าอ่าอ่าครับ
พี่โทนี่เจอกันครั้งหน้าจะจำได้
ครับผม
จริงๆเจอกันมากี่ปีแล้วเนี่ยบอกไม่รู้จักเนี่ย <laughs> อ้าวก็วันนี้เชิญพี่โทนี่มาคุยเนี่ยคุยกันบนรถเลยนะพี่โทนี่
ครับ
ผมเห็นช่องอื่นๆเขาชอบทำกันรายการเกี่ยวกับพวก Football in Car The Driver อะไรพวกนี้คือมันก็คือรายการนั่งคุยกันปกติแหละแต่ว่าเราเปลี่ยน
ครับครับ
location
ครับ
อัดกันที่สตูอัดกันบนโต๊ะบนเก้าอี้ก็ขับไปเพลินๆแล้วก็คุยกันไปแต่พี่โทนี่ต้องคอยดูการจราจรให้ผม
ใช่ ครับผมได้ครับได้
นิดนึงนะฮะเพราะว่าไม่รู้เหมือนกันว่ารถจะมาจากไหนบ้างก็จะขับไปเรื่อยๆเขาเรียกว่าเผาผลาญน้ำมันไป
ครับผม
นะฮะ ก็คุยกับพี่โทนี่วันนี้เนี่ย หลายเรื่องหลายราวนิดนึงมีเวลาสัก
ครับ
3-4 ชั่วโมงได้อยู่ไหมฮะ
ได้ครับได้ได้ทั้งวันเลยครับกลางคืนตีหนึ่งตีสอง
เอาจนกว่ารถน้ำมันจะดับใช่ไหม
จันอ่าอ่าได้
ก็ หลักๆเนี่ยก็จะคุยเรื่องของควันหลงวอลเลย์บอลเจ็ดสีที่พี่โทนี่นำโรงเรียนกีฬาอ่างทองไปแข่งมาอยากจะคุยถึงหน้าที่การงานของพี่โทนี่นอกจากเป็นโค้ชวอลเลย์บอลอาชีพแล้วเนี่ยทราบว่าเป็นข้าราชการครูด้วย
ครับครับ ใช่ครับ
นะครับโครงสร้างของการทำวอลเลย์บอลในระดับเยาวชนเนี่ยมีมุมมองมีวิสัยทัศน์ยังไงแล้วก็รวมถึงทีมลีกพี่โทนี่เนี่ยคุมขอนแก่นสตาร์มาหลายปีแล้วนะ
ครับครับ
ก็จริงๆก็มีโอกาสถึงแชมป์มาก็บางครั้งแล้วก็ไปรอบ Final Four เนี่ยรู้สึกจะทุกปีนะพี่โทนี่คุมเนี่ย
ครับใช่ครับ
เกือบทุกปีไหม
ทุกทุกปีหลุดอยู่ปีเดียวมั้ง
ก็แต่ว่าก็ยังไม่ถึงฝั่งฝัน
ครับครับ
ปีนี้เห็นเสริมตัวอะไรเข้ามาเนี่ยก็หน้าเก่าใหญ่หลายคนเลยพี่โทนี่ก็เป็นดีกรีทีมชาติหมดเลยนะปัจจุบันอาจจะไม่ได้ติดแล้วหรือว่ารอโอกาสอยู่แต่ว่าก็ถือว่าเป็นขุมกำลังที่น่าสนใจแล้วก็คำถามที่แฟนหลายๆคนก็สงสัยว่าขอนแก่นเนี่ยทำไมไม่ใช้ผู้เล่นต่างชาติมาหลายปีแล้วเนี่ยวันนี้เนี่ยตอบได้ทุกเรื่องเลยใช่ไหม
ครับครับ ครับ อืม ครับใช่ครับ
โอเคเริ่มต้นก่อนคุยเรื่องเด็กก่อนแล้วค่อยไปคุยเรื่องผู้ใหญ่ถูกไหมครับเพราะพี่โทนี่เนี่ยรักเด็กไหม
นะ ครับ รักเด็ก
ไม่ดีนะมันไปทำให้คุณพ่อคุณแม่เขาแบบว่าเป็นกังวลนะไปรักเด็กเขาเนี่ย
อ่า อืมดีรักรักเขาแหละเขาได้รักเราด้วย
อ๋อไม่ใช่รักขึ้นรถตู้นะ
ใช่ครับครับครับ
อ๋อนี่เป็นรักแบบความอบอุ่นจากครูบาอาจารย์
ครับครับอยากจะสอนเขาเราเป็นครูเราเป็นครูเราก็อยากจะมีเรามีความสามารถเรื่องกีฬาวอลเลย์บอลเราอยากจะถ่ายทอดให้เด็กไป
ครับผมพี่โทนี่ทำงานปัจจุบันอยู่ที่ไหนตำแหน่งอะไร
ครับ
หน้าที่มีอะไรบ้าง
อันดับแรกก่อนนะเล่นวอลเลย์มานะก็จบมหาลัยธุรกิจ นะครับ
DPU
DPU แล้วก็ พี่ออส พี่ออสเกียรติพงษ์เนี่ยบอกโทนี่ไป
ครับ
ทหารแม่ทัพภาคสองซึ่งพ่อเขาตอนนั้นเป็นทำงานในค่ายทัพภาคสองก็เลยไปทำงาน ได้เป็นข้าราชการทหาร
อืม
ทีนี้มาปุ๊บได้มีโอกาสเรียนจบแล้วก็มีคนชวนไปอยู่โรงเรียนกีฬาจังหวัดอ่างทองก็เลยว่า
อืม
ทำไปสักกี่ปีประมาณ3-4 ปี
ครับ
ผอบอกว่าโอนไหม ผมรับปากที่ว่าโอนมาเป็นข้าราชการครูเลย
โอ้แสดงว่าเส้นทางไปข้าราชการนี่ก็ตั้งแต่หนุ่มๆเลยเหรอพี่โทนี่
ก็ด้วยตั้งแต่อายุเท่าไหร่อะตั้งแต่ปี40น่าจะ20มั้ง
อ๋อคือ
ผมอยู่ทหาร
แล้วถึงนักวอลเลย์บอลทีมชาติไทยไหมพี่โทนี่เนี่ย
ไม่ถึงเกือบเพราะว่าเราก็ได้คุยแต่ว่าเราก็มีโอกาสอยู่แต่ว่าเราก็ติดพวกไอ้มออาเซียนอะไรเงี้ย
เออ อ๋อหรือว่า
นักเรียนไทยอะไรก็ติดแต่เราไม่ติดแค่ธงใหญ่แค่นั้นเอง
เออเออ อ๋อแต่ว่าตอนเล่นนี่แบบนี้ไหม
โอ้ยผอมน้ำหนัก70กว่าเอง ตอนนี้100กว่าแล้ว
ครับผมก็ตามช่วงอายุเวลาของมันไปนะก็ฝึกก็ทำการรับราชการแล้วก็เป็นคุณครูเนี่ยที่อ่างทองโรงเรียนกีฬาอ่างทองมายาวนานตลอดโรงเรียนเดียวเลยไหม
ใช่ใช่ครับ อ่า ใช่ครับใช่ครับเปิดโรงเรียนเปิดแต่ปี42แต่ผมไปทำงานประมาณปี43 44
อ๋อเป็นยุคบุกเบิก
เริ่มใช่บุกเบิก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 
เออเออเออ
แล้วก็ ทำมาตลอด
ครับ
ก็ลองผิดลองถูกเพราะว่าเราก็ไม่ได้ว่าเป็นแบบเรียนรู้เป็นโค้ชอะไรในบางทีเราไม่รู้เราอยากให้เด็กเก่งอย่างเราแต่ว่าเป็นมันจริงๆแล้วว่า เด็กไม่สามารถจะเก่งเท่าเราณตอนนั้น
อ่า
ต้องใช้เวลาให้เขาจริงๆว่าแล้วตั้งแต่นั้นมาก็เลยเริ่มศึกษาจริงๆจังว่า
ครับ
วิธีการยังไงเราจะทำยังไงให้เด็กมันค่อยๆเก่งขึ้นมาแล้วก็เก่งที่สุด
ก็คือเอางี้เข้าไปทำงานที่โรงเรียนตอนแรกเนี่ยก็สอนเป็นครูอาจารย์ปกติ
ใช่ครับใช่มันก็ไปทำวอลเล่แหละทำวอลเล่แหละทำแล้วก็สอนวิชาอื่นด้วย
อ่าอ่า อ๋อมา อุ้ยนั่นหมายความว่าพี่โทนี่นอกจากสอนในตารางเรียนแล้วเนี่ยที่เป็นนักเรียนทั่วไปเนี่ยเป็นคนที่สร้างทีมวอลเลย์บอลโรงเรียนกีฬาจังหวัดอ่างทองขึ้นมาด้วยตัวเองบุกเบิกคนแรกเลยเหรอครับ
อ่า ใช่ครับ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  มัน
มันมี
มีน้องอยู่คนนึงไปอยู่ก่อน
เออ
แล้วก็ไปอยู่ก่อนแล้วเขาก็ชวนเราละชวนเราเข้าไป
เออ
ทีนี้มันก็มีปัญหาอะไรเขาก็เลยออกผมก็เลยยืนหยัดยืน อยู่ <coughs> ทำ ฝืนทำมา
เอางี้กว่าจะผ่านวันนั้นมาจนวันนี้เนี่ย20 กว่าปีเนี่ย ผ่านความปวดร้าวผ่านเรื่องราวปัญหาผ่านอะไรมาไม่ต้องลงรายละเอียดก็ได้แต่ผ่านมรสุมอะไรมาเยอะไหม
โอ้เยอะมากเยอะมาก อ่า คือบอกว่าเราไม่เคยได้เด็กดีเลย
อืม
เราไม่เคยได้เด็กวิทยุการบินเลย
อ๋อเหรอ
ไม่เคยได้แล้วมาสร้างเองหมดตั้งแต่ยุคแรกเพิ่งมาได้เด็กวิทยุการบินประมาณ4-5 ปีนี้เอง
อ่าโอเคโอเคแล้วยุคที่พี่โท
แต่ทำมาประมาณ20กว่าปีเนี่ย15 ปีนี่ไม่ได้เด็กวิทยุการบินเลย
แล้วยุคที่พี่โทนี่เริ่มสร้างเนี่ยช่วงนั้นถ้าเป็นฝั่งหญิงของนักเรียนโรงเรียนอะไรเป็นมหาอำนาจจำได้ไหม
ตอนนั้น
20 กว่าปีที่แล้ว
แรกๆสตรีนนท์
สตรีนนท์
อ่าสตรีนนท์สตรีนนท์น่าจะมาอันดับหนึ่งคู่แข่งตอนนั้นของใครก็น่าสตรีนนท์อยู่แหละ
อืม ต่อ ก็คือไม่มีใครสู้ได้ว่างั้น
อย่างนั้นนั่นชั่วโมงนั้น
เออน่ากลัวมาก
อ่า ใช่
เออเออเออแต่พี่โทนี่ก็ค่อยๆก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาลองผิดลองถูก
ใช่ใช่ลองผิดลองถูกว่าเออทำยังไงทำยังไงเนี่ย
อ่า เออเออเออแล้วการฝึกสอนเด็กเนี่ยทั้งมต้นมปลายเลยไหม
ใช่ครับไล่ไล่ตั้งแต่มหนึ่งเลยถึงมหกเลยไล่กันไปก็มต้นมปลายเลย
โอ้ แล้วอย่างนี้การดูแลเอาใจใส่ ทั้งนักกีฬาที่เป็นนักเรียนของเราด้วยเนี่ยทั้งเป็นนักเรียนทั้งนักกีฬาเนี่ยการดูแลเอาใจใส่ทั้งเรื่องนอกสนามและเรื่องในสนามยิ่งเป็นผู้หญิงด้วยถามจริงยากไหม
เมื่อก่อนพี่เคยทำทีมชายพร้อมกัน
อ๋อเหรออ๋ออ่างทองเคยมีทีมชาย
ทำทีมชาย ยามีกับลูกศิษย์
กฤษดานินสวัยเอ้ยอันนี้ขอโทษทีพอดีเขาเป็นรุ่นพี่ผมปีหนึ่งแล้วก็เขาเป็นเพื่อนกับเพื่อนผมที่หอวังนนท์แต่ว่าเขาไม่เรียนหอวังนนท์หรอกเขาบอกว่ายามีนเนี่ย
ลูกศิษย์ ครับ อ่าอ่า อ่า ครับ ครับ
สมัยแรกๆเนี่ยตีวอลเลย์ไม่เป็นเลยตีผิดตีถูกไปหมดจริงไหม
ไม่เป็นเขาเป็นนักว่ายน้ำ
อ่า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 
นักว่ายน้ำก็ไม่เก่งไม่โดดเด่นเขาก็ ไปวันๆแล้วก็ไปกีฬาก็ลาซ้อมเป็นวัน มาม.6มั้งบอกอาจารย์ผมอยากเล่นวอลเลย์เฮ้ย
อุ้ยเริ่มช้านะพี่โทนี่
ช้าช้าแล้วก็บอกว่าผมอยากเล่นอ่ะอยากเล่นไปขอโค้ช
อ่ะแล้วคุณไม่ใช่โค้ชเหรอ
เขาโค้ชกีฬานะต้องไปขอโค้ชกีฬาไง
อ๋อไปโอนเด็กเข้ามา
เราจะไปเอาของเขามาไม่ได้เราก็ต้องให้โค้ชเขาไปคุยกับโค้ชของเขาแล้วเขาปล่อย
อ่าให้เด็กไปคุยเองอ่า
เราไม่ไปคุยเขาอยากได้อยากมาก็ต้องไปคุยเอง
ครับ
พอดีเขาก็บอกอาจารย์เขาปล่อยครับโอเคแล้วก็ปล่อยแล้วก็มาซ้อมสักระยะหนึ่งประมาณ อาทิตย์2 อาทิตย์นี่แหละแล้วก็ไปแข่งไฟฟ้า
ครับ
ที่ราชบุรีแมตช์แรกของเขาเลยก็ให้เขาลงไปมีตีกับบล็อก
อ่า เดี๋ยวนะฮะซ้อมอาทิตย์สองอาทิตย์คนไม่เคยเล่นวอลเลย์มาก่อนมันเอาแข่งขันได้แล้วเหรอครับ
ได้คือเราก็ฝืนให้มันเล่นแหละปั๊บโยนเลยโยนให้มันตีแล้วก็บล็อกแค่นั้นแหละเสิร์ฟให้ผ่านพอ
<laughs> แสดงว่าไม่ได้หวังผลอะไรอยู่แล้ว
ไม่ได้หวังผล
เออเออ
พอดีเสร็จจากนั้นปุ๊บเข้าโครงการหาพี่ยุ่นเลย
ครับผมคือส่วนสูงได้ก่อนอันดับแรกส่วนสูงได้แล้วก็แข็งแรงใช่ไหม
ให้พี่ยุ่นเลย ใช่ครับ
เขามีความแข็งแรงมาแต่เด็กเลยไหม
ใช่เขาเล่นกีฬาอยู่แล้วเขาเล่นกีฬามันก็เลยแข็งแรงอยู่แล้ว
อืมแล้วด้วยความเป็นลูกครึ่งทางฝั่งแอฟริกันด้วย
ใช่กล้ามเนื้อเขาดีอยู่แล้ว
ดีกว่าคนไทยใช่ไหม
ครับกล้ามเนื้อผิวคนผิวสีผิวเนี่ยยังไงก็กล้ามเนื้อเดียวคนไทยอยู่แล้ว
อืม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 ก็
เขาก็เลยความได้เปรียบเพราะเขาเก็บตัวก็แป๊บเดียวเขาก็ขึ้นขึ้นขึ้นภายน่าจะใช้เวลาประมาณปีหนึ่ง
ปีหนึ่งจาก
เอ้ยแล้วไปเก็บตัวมันยังไม่ให้พี่ยุ่นไปเก็บตัวโครงการอยู่มวลัย
อ่าอ่า
ประมาณ 3 เดือน
เออ
ส่งกันแล้วก็ไปด้วยมั้ง ตอนนั้นก็ไปเก็บแล้วก็ไปแล้วก็ชุดนี้ก็ไปอิหร่านต่ออะไรเงี้ยเราก็ได้อยู่ในชุดนี้ไปด้วย
เออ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  เออเออเออทุกวันนี้เป็นดาวจรัสแสงมาแล้วอะพี่โทนี่
อืมแต่ยินดี
ภูมิใจไหม
ถามว่าภูมิใจไหมก็เหมือน
บุกเบิกอะคนบุกเบิกทางให้อะเบิกทาง
เปิดทางเขาเหมือนไอ้ผู้เหมือนกันมีคนถามว่าไอ้ผู้เนี่ยพรพันธ์เนี่ย
คือ
ภูมิใจไหมที่เขาที่VNL อันดับหนึ่งของโลกอ่ะปีแล้วอ่ะ
มือเซตเตอร์
เซตเตอร์มือหนึ่งตอนนั้นปีแล้ว
อืม อืม
เขาก็ถามว่าภูมิใจไหมมันบอกก็ถามว่าภูมิใจไหมแต่ว่ามันก็หมดความภูมิใจไปจุดหนึ่งเพราะว่า มันผ่านการติดทีมชาติแล้วเราก็ปล่อย
อ่า
คือหน้าที่ของเขาแล้ว
เขาก็มีช่วงที่ต้องไปใช้เวลากับโค้ชท่านอื่นแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่แต่ถ้าเราจะภูมิใจก็ตอบเขาบอกว่าภูมิใจที่สุดคือผมได้สร้างเด็กใหม่ๆเนี่ยขึ้นไปทดแทนเนี่ย
อ่าแล้วก็
เราจะมีความสุขกว่าภูมิใจกว่า
ท่านอื่นๆก็เอาไปใช้งานต่อเอาไปฝึกต่ออะไรเงี้ยเราก็เหมือนเป็นคุณครูคนแรกๆหรือว่า
ใช่ครับใช่ ใช่เราไม่ได้หวังผลอะไรเขาหรอกใครผมก็ตั้งไว้แล้วว่า ผมทำวอลเลย์มาเนี่ยผมคุยกับเด็กตลอดว่าใครไปทีมชาติได้ไปมันไปไม่ได้ทุกคน
อืม
เนี่ยก็คุยกับเด็กสอง ถ้าใครไปทีมชาติได้ใครไปทีมชาติไม่ได้ไปลีกให้ได้
อืม
แล้วตอนนี้ก็เราก็มีสองสโมสรที่ผู้ใหญ่ให้โอกาสเราทำ
ครับ
มันก็เลยเป็นความโชคดีไป
อ่า
สามถ้าทีมชาติไปไม่ได้มหาลัยลีกไปไม่ได้ไปมหาลัยดีๆไป
เออ เออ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 ก็ตอนเนี้ยก็มีอยู่ประมาณสี่ห้ามหาลัยที่เป็นมหาลัยชั้นนำของวอลเลย์บอลหญิงนะ
ที่ดีใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
เออเออนะครับ
แล้วสุดท้ายก็ไม่มีอะไรก็เรียนพละอ่างทองแล้วตอนนี้คือ
อืม
เราก็อยากให้เด็กเลิกเข้าพละเพราะว่าเรามีลีกเป็นของตัวเองเราอยากให้เด็กเรียนที่นี่แล้วก็
อืมอืมอืม
ไม่ต้องเข้ากรุงเทพยังไงเรียน4
ครับ
ปีจบเหมือนกัน
เออเออเออเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วอ่ะย้อนกลับมาที่ผมถามเมื่อกี้การดูแลเอาใจใส่ทั้งนักวอลเลย์บอลหญิงและนักวอลเลย์บอลชายในช่วงที่ยังเป็นนักเรียนเราต้องทำยังไงบ้าง
อืม อืม คือมันความโชคดีมันเป็นโรงเรียนกีฬาจังหวัดอ่างทองเนี่ยคือรัฐบาลเขาเลี้ยงแล้วก็การกำกับดูแลมีโรงเรียนมียามมีอาจารย์ทุกคนดูแลหออะไรมันไม่ค่อยเหนื่อยมากเท่าไหร่
ครับ
มันก็เลยโชคดีไปที่ซ้อมเสร็จโรงอาหารมีให้กินเข้าไปกินเสร็จปุ๊บเข้าขึ้น ที่พัก
อืม
อาบน้ำพักผ่อนนอนนี่คือกระบวนการที่เราไม่ต้องไปดูแลเขาถึงที4-5
ครับ
ทุ่ม
อืม
ประมาณเนี้ย
อืม
มันก็เลยโชคดีไป
แล้ว แล้วปัญหาที่เกิดขึ้นจากการที่เราจะต้องทำการดูแลเอาใจใส่ทั้งนักวอลเลย์บอลหญิงและนักวอลเลย์บอลชายที่จะเจอมาบ่อยๆเนี่ยพี่โทนี่มันมีอะไรบ้างถ้าเป็นยุคสมัยก่อน
ถ้าเป็นพี่เนี่ยพี่บอกว่าพี่คุมทีมหญิงมันง่ายกว่า
อืม อืมอืมอืม
ผู้ชายมันยากผู้ชายเรื่อง
เที่ยวหนีเที่ยว
เที่ยวหนีเที่ยวเหล้าบุหรี่แฟนอะไรเงี้ยเกเรอะไรเงี้ยมัน
มีแฟน อ่าขับมอเตอร์ไซค์ออกไปข้างนอก
มีผู้ชายสมมติว่ามีประมาณ5 อย่าง
อ่า
ผู้หญิงมันจะหนักเหนื่อยคือเรื่องชู้สาวเดียว
ก็คือมีแฟน
มีแฟน
อ่าอ่า
อย่างอื่นก็มันสามารถอันนั้นได้มันยังง่ายมันก็เกเรไหม
ลดหลั่น พูด พูด แล้ว
มันก็สู้มันสู้ผู้ชายอ่ะ
ยุคสมัยนี้นะความอันตรายคือมีเรื่องการพนันเข้ามานะพี่โทนี่นะ
เรารู้อันนี้เรารู้แต่นี้เรา
อันเนี้ยต้องดูแลให้
ก็คอย
ต้องแบบโอ้โห
เรื่องเนี้ย มันจะสังเกตได้ง่ายคนไหนที่เล่นเนี่ยคือผู้ปกครองเขาจะรู้ว่าอาจารย์เราจะผู้ปกครองเป็นสื่อให้เราว่าอาจารย์เขาใช้เงินเปลืองอย่างเลยเฮ้ยเท่าไหร่เท่าไหร่เราก็รู้แล้ว
ซึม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  อ๋อจริงๆไม่ต้องลงรายละเอียดก็เบื้องต้นก็พอสังเขปได้
ใช่ใช่ใช่
เออเออเออ
อาจารย์เอามาขอตังค์แล้ว500ยังเพิ่งไปให้ไปหมดอีกแล้วอะไรเงี้ย
เราก็จะเรียกนักกีฬามาคุย
ใช่แล้วก็มาคุยแล้วก็พูดในภาพรวม
ไม่มีใครยอมรับ
ไม่มีใครยอมรับไม่มี
ผมไม่เล่นครับอาจารย์ไม่มี
ไม่มีแต่ว่าเราก็อาศัยว่ามีพี่เราก็มีบทลงโทษ
อ่า
บางคนก็ชอบไม่ชอบการลงโทษมันก็ต้องโดนเขารู้ว่า
อืมอืม
เล่นอะไรเงี้ย
มันก็เป็นการอะไรที่คือควบคุมยากกับเรื่องการพนันเพราะว่าลับหลังเราไปเขาไปทำอะไรเราก็ไม่รู้
มันใช่ครับใช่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  ใช่
ยุคสมัยเนี้ยเมื่อก่อนเนี่ยมันตัดเรื่องโทรศัพท์มือถือออกไปใช่ปะล่ะ
อ่า
เต็มที่มันก็ดูโทรทัศน์กันนอนคุยกัน
อ่าอ่า
ปัจจุบันเนี่ยมีโทรศัพท์มือถือมันมีแท็บเล็ตมีอะไรต่างๆมากมายเนี่ยยิ่งดูแลยากกว่าเดิมไหม
อ่าอ่าอ่า ใช่ครับยากแต่เราอ่ะเรา พยายามสอนให้เขาคิดเขารู้
อื
บางทีแบบใช้โทรศัพท์นะ สองทุ่มครึ่งเก็บบางทุนก็แอบใช้แต่ให้จับได้ก็โดนเหมือนกัน
โดนนี่คืออะไรปาทิ้งทุบทิ้ง
ไม่ปาเราก็เก็บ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 แล้วก็ยึดหมดเลยพวกค่าจับได้พวกโดนด้วย1
เสียของหมดเออ
เดือน
อ๋อคือให้
เราใช้ระบบกฎหมู่
เขารู้ว่าจะทำเพื่อนเดือดร้อนทั้งหมดก็ให้มันรู้ไป
อ่าใช่ใช่แล้วพวกนั้นก็จะไปด่าเขาเอง
เออ อ๋อเออเออเออวิธีนี้ก็เป็นวิธีที่ดีคล้ายๆตอนฝึกทหารรอดอพี่โทนี่
อืม ใช่ใช่ใช่
พังคนเดียวทั้งกองรับหมด
อ่า
เออนะฮะ
คือมาเลยเห็นห้ามกินวันพุธนะห้ามกินวันจันทร์
เออ
เห็นมันเดินปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บเห็นถ่ายรูปมาปุ๊บยึดโทรศัพท์1 อาทิตย์
อืม
มันก็จะไปด่าแล้วมึงไม่น่าทำเลยเห็นไหมเดือดร้อนไม่หมดอะไรเงี้ย
เออคือไม่ใช่ตัวคุณนะโดนคนเดียวโดนมันทั้งหมด
<laughs> โดนหมดเลย
เออทำเพื่อนเดือดร้อนใครกล้าก็ใครอยากจะเป็นที่แบบว่าที่ทำให้เพื่อนต้องโกรธทั้งหมดเนี่ยก็ลองดู
อ่าอ่า อืมอ่า
แล้วเขาจะรู้ด้วยตัวเขาเอง
ใช่ใช่
เออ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 เพราะว่าปัจจุบันต้องยอมรับว่ายุคโซเชียลนะโทรศัพท์ใครก็มีพี่โทนี่นะ
อืม อ่า
อ้าวข้ามมาที่ โรงเรียนกีฬาจังหวัดอ่างทองทีมวอลเลย์บอลหญิงของพี่โทนี่
อืม
เริ่มมีชื่อเสียงขึ้นมาในช่วงไหน
แรกๆก็เริ่มดีขึ้นมานะ
อืมอืมอืม
มันดีมันแต่แรกๆอะแต่ว่ามันไปบ้างไม่ได้ไปบ้างแต่ว่าส่วนมากจะไม่ไปเพราะว่าค่าภาคกลางก็อยุธยาเขาคุมอยู่สมัยก่อนก็มี กีฬาสุพรรณ
อืม
อยุธยา
อืม
ก็ชัยนาทก็โอเคอุลิศชัยนาทอย่างเงี้ย
อืม
ที่เขาเคยทำมาก่อนกับเราในตอนที่ประสบการณ์เขาจะมากกว่าเรา
อืม
หลังๆมาเราก็เริ่มต่อสู้ทำแล้วเข้าสี่ทีม
อืม
เข้าที่สามบ้างไปบ้างไม่ได้บ้างคือจะมาดังที่สุดช่วงรุ่นของ
อืม
ไอ้เบสตัวเซตขอนแก่นตอนเนี้ย
พัชชาทิพย์แสนตระกูล
เนี่ยชุดนี้คือไปแข่งได้ไป มหกรรมใหญ่ๆทุก เกือบทุกรายการ
ครับ
ชุดนี้นะชุด39
อืมอืม
39น่าจะไปเยอะมาก
คือผมก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมบางคนที่อาจจะไม่ได้ลึกเพราะว่าผมก็เพิ่งเข้ามาอยู่ในวงการเนี้ยประมาณ
ฮะ
3-4 ปี
ฮะ
ก็ตั้งแต่ที่ผมมาบรรยายวอลเลย์บอลไทยลีกปีแรกที่เจอพี่โทนี่แหละเมื่อ
ฮะฮะ
2021 ถึง 2022
อืม
เออนะครับก็เลยอาจจะถามไม่ได้ลึกมากเอาเป็นว่าความภาคภูมิใจที่สุดเกียรติประวัติที่ทำได้ของโรงเรียนกีฬาวอลเลย์บอลจังหวัดอ่างทองเนี่ยคือรายการไหนปีไหน ที่เรามองว่า
สูงสุดสูงสุดคือ ได้แชมป์ไฟฟ้าที่เชียงราย
ไฟฟ้า อ้าว
ถึงมันจะเป็นยุคโควิดแต่ว่าก็เป็น
อ๋อ
มันก็ทีมไหนที่รักษาทีมได้โดยที่ไม่ติดโควิดอ่ะก็ถือว่าสุดยอดแล้ว
ไม่เป็นไรเขาไปดูทำเนียบมาเขาไม่มีลงรายละเอียดหรอกครับทำเนียบขึ้นมา2020ก็โรงเรียนอ่างทอง2021ก็โรงเรียนนั้นโรงเรียนนี้ผ่านไป5-6ปีเขาก็ไม่มีใครมารื้อฟื้นหรอกครับว่าอ๋อเป็นแชมป์โควิด
อ่า อ่า อ่าอ่า อ่าครับ
ก็คือจำเท่าที่จำได้คือช่วงนั้นเนี่ยชุลมุนชุลเกไม่ว่าจะรายการไหนก็ตาม
ใช่ใช่ครับใครตรวจเจอคือถอนทีมถอนทีม
แต่ว่ามันไม่ใช่แค่การแข่งขันในสนามดินอกสนามมันก็ต้องระมัดระวังตัวเองด้วย
ใช่ใช่ เราต้องไม่ให้ออกไปไหนเลยไม่ให้ออกไปไหนเลย
เออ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 
เราแยกจากที่พักเลยเราไปแยก อยู่รีสอร์ทเลยแยกออกมาเลย
ข้าวปลาต้อง
อ่าไม่ให้ออกเลยใช่ครับ
ไม่ต้องเดินออกไปซื้อเดี๋ยวมาส่งถึงหน้าห้อง
อ่า
เออเออก็ได้แชมป์ไฟฟ้าระดับประเทศมา
ประเทศมา
ชุดนั้น4 ปีที่แล้วใช่ไหม
4 ปีไหม2-3 ปีแล้ว
อ่ะ 2-3 ปีที่แล้ว
อ่าประมาณ
ชุดนั้นที่ต่อยอดมาจนถึงปัจจุบันเนี้ยเหลือใครบ้าง
หมดแล้วครับหมดแล้วที่เล่นชุดนั้น
ที่ขึ้นมาอยู่ในระดับไทยลีกเหลือใครบ้างมีไหมมีใครเอาดีทางนี้ต่อไหม
มี แต่ว่าปีนี้ก็ชุดนั้นก็โละเกือบโละละ
เออ
เพราะว่าเขาเริ่มปล่อยตัวอะไรเงี้ย
เออ อ๋อเหรอ
เราก็มา2-3 ปีก่อนเนี่ยชุดนี้ก็เราก็ให้เงินเดือนเขา
อืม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 
เงินเดือนเขาเสร็จปุ๊บ ตอนนี้เขาเริ่ม คิดว่ามีเงินมีอะไรเขาก็เที่ยวเราก็
เออ
กีฬาหน่อยก็ไม่เอาละแล้วเราต้องโละ
มันก็มันเหนือการ คือเด็กเรียนจบเหนือการควบคุมของเราแล้วอันนี้เป็นเส้นทางที่เขาต้องเลือกเองพี่โทนี่
ครับครับ ใช่
จะเอาดีทางด้านไหนบางคนตีวอลเลย์เก่งมากเลยนะแต่ไปทำงานด้านอื่นก็เยอะแยะใช่ไหมที่เห็น
อืม ใช่ครับใช่
มีไหม
มี
เออเออเออนะฮะเอ้าตัดมาที่ปัจจุบันดีกว่าสดๆร้อนๆดีกว่าพี่โทนี่ก็เพิ่งจะผ่านพ้นไปไม่กี่สัปดาห์หรอกกับวอลเลย์บอลหญิงช่องเจ็ดสีจริงๆรายการเนี้ย เป็นรายการที่เขาว่ากันว่าเป็นรายการที่ยอดฮิตของในระดับนักเรียนเลยแล้วก็เป็นรายการที่การแข่งขันค่อนข้างสูงมากทุกทีมมุ่งเน้นที่จะคว้าแชมป์จริงไหมครับ
ครับครับ จริงครับจริงจริง
เพราะ
มันเป็นหนึ่งมันเป็นการออกสื่อที่ชัดเจนที่สุดกว่าเกือบทุกรายการ
ไม่ว่าจะไฟฟ้าไม่ว่าจะรายการอื่นๆที่อะไรมันยังไม่ได้ออกสื่อขนาดนี้
ใช่ครับ ใช่ อ่าอันนี้แล้วก็โปรโมทอะไรต่างๆมันทำให้แบบ แฟนคลับแฟนอะไรได้ดูเห็นได้เต็มอะไรเงี้ยมันเลยทำถือว่าเป็นแมตช์
อ่า
ที่ดีเลย
รูปแบบการแข่งขันแสงสีเสียงก็ครบองค์ประชุม
ใช่ครับใช่ครับแล้ว ก็ใช้สนามที่โอเค
ก็ challenge ไม่มีตอนนี้อาจจะเป็นข้อเสียข้อเดียวมีแผลบ้างไหมมีแผลบ้างไหม
ครับครับ มันไม่ค่อยมีบอกว่าเขามีจอเขาใช้เครื่องนั้นอะ คุยกันเขาก็จะเบรกเขาก็จะถามกัน
ให้ดูภาพช้าอย่างเงี้ยเหรอแต่จริงๆมันสากลก็ไม่ทำกันนะ
ใช่ใช่ใช่ แต่มันก็ยังดี
แต่ช่วยได้เยอะไหม
ก็ช่วยได้ช่วยได้บางช่วยได้ช่วยได้ ได้เยอะเหมือนกัน
อ่ะ ปีนี้ ตัดมาที่รอบชิงเลยรอบแรกไม่ต้องพูดแล้ว
อืม
แต่รอบสองนี่อยู่ใน group of death นะวันนั้นพี่ออสจับขึ้นมานี่รู้สึกยังไงอันดับแรก
อ่าอ่า โอ้โห จะรอดหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
<laughs> อ่างทองสุระใช่ไหมนครนนท์
อ่า อ่า
พาณิชย์อยุธยา
อ่า อ่าหลักๆเลยนะสี่ทีมนี้น่าจะมีโอกาสเข้าเลย
<laughs> อีกกลุ่มนึงนี่ยิ้มกิ้มเลยไหม
<laughs> อ่ายิ้มเลยจริงๆแล้วสี่ทีมนี้น่าจะได้เข้าเลยซ้ำนะ
น่าจะไปเจอกันรอบรองแต่ต้องหายสอง
อ่า ใช่
ก็คือมีโอกาสให้เราแพ้ได้แค่นัดเดียวแหละว่ากันตรงๆในการเล่น3นัดอะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่
แล้วพี่โทนี่ชนะไป2ไหมฮะ ชนะอยุธยา
ครับชนะสองสุระ
ชนะ สุระแล้วก็แพ้นนท์
ฮะ
ก็เข้ารอบรองไป
ครับ
รอบรองไปเจอใครจำได้ไหม
รอบรองเจอบดินทร์
ก็เก็บได้
เก็บได้ 3-0
3-0 เข้าชิงก็เจอกับนครนนท์ที่
นครนนท์ใช่ครับ
ก็ประกาศตัวแหละว่าจะขึ้นมาเป็นผู้ท้าชิงแน่นอนในช่วงนี้
ใช่ครับณตอนนั้น
เกิด อะไรขึ้นวันนั้นครับ ในรอบชิงชนะเลิศ
คือยอมรับ ความได้เปรียบเอาความได้เปรียบพวกผมก่อนของอ่างทองคือเราสด
ผมว่า
เราได้พักผ่อนเราได้ซ้อมแก้รายละเอียด
รู้สึกว่าก่อนแข่งวันหนึ่งเห็นมีคอมเมนต์ในโซเชียลเขาบอกนนท์เพิ่งไปแข่งรายการที่ภาคอีสานมาใช่ไหม
ใช่ครับ แต่เขาก็ความได้เปรียบของเขาคือเขาได้แข่งมันจะเห็นข้อผิดพลาดมากกว่าการซ้อม
อ๋อ
นี่คือจุดเด่นของเขาแต่เขาจะมีจุดด้อยก็คือเขาต้องเดินทาง
ครับ
แข่งเสร็จแล้วก็ต้องเดินทางมาก็เกิดอาการล้าหรืออะไร
อืม
ด้วยแล้วก็แข่งขันทุกวันมันก็ล้าด้วยเหมือนกัน
แล้วก่อนแข่งเรารู้ตัวไหมว่าเขาดีกว่าเรานิดนึง
เฮ้ยเขาดีกว่าอยู่แล้วเราคุยกับเด็กว่าเราเป็นรอง
อ๋อเหรอรู้ตัวอยู่แล้วใช่ไหม
รู้อยู่แล้วว่าถ้าไอเทียบตัวต่อตัวเนี่ยเราเป็นรองอยู่แล้ว
อ่าอ่าอ่า
แต่เราก็คุยกับเด็กว่าเฮ้ยถ้าเราทำได้นะผมเคยสอน บอกกับเด็กตลอดว่าสมัยก่อนเนี่ยผมเทียบกับนครนนท์เลยนะ
อืม
คือผมไม่ได้เด็กผมไม่เคยได้เด็กเลยไม่เด็กวิทยุกันบินหรือเด็กดีมาเลยผมมาสร้างเองเนี่ยแพ้นครนนท์3-0เนี่ยเหมือนกันเราเริ่มจากม.1
อืมอืม
เขาเริ่มมาตั้งแต่ป.4
อืมอืมอืม
ถูกไหมเขาเริ่มมาเรามาก่อน3 ปีอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
พอดีเรามาเริ่มถ้าเราเล่นได้เขาเซตหนึ่งเนี่ยแสดงว่าเราตีศักยภาพประสบสำเร็จแล้ว
ประสบความสำเร็จ อืมเริ่
มาเหลือระยะห่างเลย2 ปีละ
มทำให้เขามีกังวลบ้าง ไม่ใช่จะสบายตลอด
ใช่แล้วก็มาปุ๊บไล่มาหรือถ้าเล่น3-2เมื่อไหร่เนี่ยเราก็ทิ้งระยะห่างแค่ปีเดียว
อืม
เนี่ยคือเราจะสอนเด็กให้มันแบบเราไม่ต้องเสียใจเราพยายามแพ้มาปรับมาพัฒนาตัวเรา
คือ ก็เรียกง่ายว่าเราเล่นไม่กดดัน
ไม่กดดันไม่กดดัน
คือถ้าเมื่อไหร่ก็ตามไปเซต5ก็รู้เรื่องบุญใครกรรมมันแต้มสั้นใช่ไหมมันอะไรก็เกิดขึ้นได้ระดับโลกเห็นเยอะแยะไปเซต5เนี่ย
ใช่ใช่ครับใช่ครับ ใช่ใช่
เออนะฮะลงรายละเอียดนิดนึงเซตแรกเสียก็ถือว่าแพ้ค่อนข้างขาดเซต2เรากลับมาได้ เซตที่3เนี่ยพี่โทนี่
เซตสองผมชนะป่ะวะ
อ่ะใช่พี่โทนี่กลับมาได้เซตที่2ก็ขาดเหมือนกัน
อ่าอ่าอ่า
เซตที่3เนี่ยสกอร์ที่ออกนำ24-19พี่โทนี่โอ้โหผมจำได้ว่าเรียกเวลานอกเบรกแล้วเบรกอีกทำไมวันนั้น
อ่า ก็ เบรกสองลูกเบรกเลยสองลูกเบรกเลย
ทำไมปิดไม่ได้แล้วตอนเรียกเวลานอกก็บอกกับเด็กยังไงตอนนั้นที่ต้องการแค่คะแนนเดียวอ่ะ
ผมบอกแล้วคะแนนเดียวบอกว่าเฮ้ยคนลูกสองลูกหรือลูกเดียวเกมลูกเดียวไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรเสียไม่เป็นไรยังมีโอกาส
อืม
เบรกเกมมาไม่เป็นไร เอามาให้ได้เอามาให้ได้ต้องสร้างแรงจูงใจเขาเริ่มความ หนักแน่นให้เขาไป
อืม
แต่ก็บอกแล้วว่าการที่ประสบการณ์ของเด็กระหว่างกลุ่มนี้กับกลุ่มของนครนนท์เนี่ยคือนครนนท์เขาผ่านเกมมามากกว่า
อืม
ความกดดันของมามากกว่า
ครับ
มันเลยทำให้เด็กของเราเนี่ยมันไม่กล้าที่จะทำ
ครับ
มันก็เลยไม่เด็ดขาด
แล้วก็ลุ้นอีกอย่างหนึ่งถ้าเสิร์ฟเสียไปปั้งหนึ่งก็จบแล้ว
อยากจะทำอยู่แต่ทำไม่ได้ จบแล้ว เขาก็ดันเสิร์ฟดีจริง
แล้วดีทุกลูกคือไม่ได้เสิร์ฟเอาเปอร์เซ็นต์ด้วยนะเสิร์ฟมาจุดที่รับยากด้วยเออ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 
อ่า อ่าอ่า แล้วเราก็ซ้อมบ่อยด้วยนะซ้อมบ่อยแล้ว
ไอจุดเนี้ยนะ
ซ้อมบ่อยซ้อม แต่ก็ทำไม่ได้
เออ เออคือโมเมนตัมของวอลเลย์บอลเนี่ยมันเหวี่ยงเร็วนะพี่โทนี่เร็วกว่าฟุตบอลอีกนะ gap นิดเดียวเนี่ยคุณโดนคะแนนชุด2-3คะแนนเพี้ยนได้เลยนะในเซตนะ
อืม เพี้ยนใช่ใช่ใช่
ทั้งที่คุณดีกว่าเขามาตั้งนาน
อืม
gap นิดเดียวเนี่ยผมพากวอลเลย์มาเป็นร้อยๆคู่เนี่ยผมอาจจะไม่ถึงขั้นโค้ช
อย่าว่าแต่เราเลยทีมระดับโลกก็เป็นเหมือนกันหลุดเหมือนกันสี่ห้าลูก
ใช่ฮะ ใช่ฮะทั้งที่คุณเหนือกว่าเขามาเนี่ยยกตัวอย่างญี่ปุ่นกับอิตาลีในโอลิมปิกชาย
อ่า อืมอืม
มันต้องเป็นของญี่ปุ่นแล้วอะ
อืม
เซตที่3อะนำ24-21อะมันจบ 3-0 ได้แล้วอะ
อ่าอ่า
เออ นั่นก็ทำไม่ได้เหมือนกันแล้วก็ไปจบ5เซตอิตาลีเข้าไป
คือแล้วก็มาตำหนิเราว่าอย่างง้นทำไมโค้ชโอ้โหมันโอกาสลูกกลมๆมันไม่ใช่ว่ามัน
ถาม ว่าพวกคุณเนี่ยที่มาตำหนิกันเนี่ยพวกคุณอยากให้ลูกทีมของอ่างทองชนะเนี่ยโค้ชกับนักกีฬาไม่อยากชนะหรือไงใช่ไหม
อืมใช่ครับ
เออนะฮะ
อย่างที่เขามาคอมเมนต์ว่าทำไมเปลี่ยนไอ้ปลายออกเอาตอนนั้นเก็บเอา ตัวนั้นลงมาเสิร์ฟแทนปลาย มันก็ มันก็เป็นคำตอบที่ ถ้าเปลี่ยนได้ถ้าผมทำได้มันก็พวกกูก็ดีใจกับผม
พอครูผมทำไม่ได้พอ
เขาผมทำไม่ได้ผมคุณก็มาตำหนิจุดนี้
พี่โทนี่ทำไม่ได้ปุ๊บ ข้อตำหนิมาพร้อมทุกองค์ประชุม
อ่า
แต่ถามจริงๆอ่ะหลังจากที่จบเซตที่3มาเนี่ยเขาทีเดียวเขาจบเลยลูกเสิร์ฟ ace ด้วย
อ่า
ตอนพักเซตก่อนเริ่มเซตที่4รู้แหละผมรู้แหละถ้าว่าน้องๆเนี่ยกำลังใจคือมันหมดเลยอะวันนี้พี่โทนี่พูดกับน้องไงก่อนเริ่มเซตที่4
มันหนละหนละครับ ตอนแรกอ่ะผมยังไม่พูดพี่จะไม่พูดตรงที่ว่าให้เขาทำใจก่อนทำใจให้นิ่งๆก่อน
คือผมเชื่อเลยนะถ้าสมมุติเซตนั้นนะเป็นเซตที่4นะเด็กๆร้องไห้ทันทีเลยปล่อยโฮเลยแต่มันยังต้องแข่งต่อไง
อืม
พี่โทนี่พูดกับน้องๆยังไง ก่อนลงไปเล่นน่ะ
เฮ้ย ไม่เป็นไร
ก็เป็น pattern
แพทเทิร์นอยู่ทั่วไปอยู่แล้ว
ทั่วไป อืม
จะไปพูดอะไรเนาะคือก็เป็นการให้กำลังใจเฮ้ยไม่เป็นไร
อืม แต่
ดีกว่าตำหนิดี
ในใจตัวโค้ช
อยากจะตำหนิอยากจะด่าจากอะไรทุกอย่าง
ทั้งที่ในใจโค้ชเองก็ช้ำไปหมดแล้วเหมือนกัน
ใช่ใช่คือโอ้โหแบบ มันเราก็ถอดเหมือนกันแหละขนาดคุณยังเด็กยังถอดเรายังถอดเลยแบบเฮ้ยลูกเดียวเองว่ะ
แต่ ต้องแสดงออกมาให้มันเห็นว่าเรายังสู้
อ่า
ทั้งที่ใจมันแตกสลายหมดแล้ว
แล้วก็เรียกมาเฮ้ยมาไม่เป็นไร เราพลาดเองเซตนี้ เซตเมื่อกี้ยังทำได้เลยเซตนี้เอามาใหม่
อืม
เอาไหมเอาไหมพร้อมไหมเอาไหม
อืมอืมอืม
ค่ะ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 
แต่
สุดท้ายก็มันก็กลยุทธ์มันก็กลยุทธ์กลวิธีของเขาเขาก็ผมก็มองแล้วเขาก็สับเปลี่ยนหน้า
move on ไม่ได้ แล้วมันสวิงทันทีจากเด็กพี่โทนี่กำลังมั่นใจถ้าปิดเซต3ได้กลายเป็นปิดไม่ได้แล้วเขาที่ down ไปแล้วเนี่ยเขาพลิกนรกได้เนี่ยโอ้เขาเฟื่องฟูขึ้นมาจากต่ำสุดขึ้นสู่สามัญเลยอะ
อ่าอ่า ใช่ครับ อ่า
แล้วจากพี่โทนี่เนี่ยจากอยู่บนฟ้าลงมาใต้ดินอะ
อ่า ผมกำลัง act จะได้ act กันหน่อย
แล้วจริงๆเอาจริงนะย้อนกลับไปนะเขายอมไปแล้วนะเขานั่งกันหมดแล้วนะเซตที่ 3อะมัน 5 set point อะแต่มันเกิดขึ้นได้พี่โทนี่ในระดับลีกอะไรเราก็เห็นมาเยอะแยะไปหมดนะครับก็ได้รองแชมป์ไปแต่ก็ในใจก็ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่แล้ว
<laughs> อ่า อ่าใช่ครับผมเออ ใช่ ใช่ใช่ ครับก็ถือว่าโอเคนะเพราะว่าเป้าหมายของเราบอกว่าเข้าสี่ทีมพอ
ทีนี้
แต่มาเจอพี่ออสจับแค่นี้แล้วอ๋อกูจะเข้าเหรอวะเป้าหมายกู
อ๋อก็ผ่านตรงนั้นก็ถือโอเคแล้วเพราะยังไงเราก็ต้องการเจอนครนนท์รอบชิงอยู่แล้ว
อืม
นะครับอ้าวพี่โทนี่มันเกิดดาวจรัสแสงขึ้นมาคนหนึ่ง
อืม
กาบี้อ่างทองเขาตั้งให้นะช่อง7อ่ะน้องปุยกัลยาณีเขาเรียกตอนบรรยายเขาเรียกกาบี้อ่างทองเลย
อืม เหรออ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
พูดถึงเด็กคนนี้นิดหนึ่งพี่โทนี่สร้างมายังไงเอามาจากไหนแล้วก็ฝึกสอนทักษะอะไรให้เขาบ้างจนเขาเนี่ยตอนนี้ยังไงก็ดูในอนาคตก็มีโอกาสขึ้นมาได้อ่ะ
อืม คือตัวนี้ก็มาอยู่กับเราเขาเป็นเด็กเด็กวิทยุการบินก็บอกว่าผมได้ประมาณ4-5 ปีเนี่ยม.6เนี่ย6 ปีอะที่ผมได้เด็กวิทยุการบินจริง ปุยก็เป็นเด็กที่ตัวเล็กๆไม่สูง
อืม
แต่เขาก็มีเขาเรียกว่าอะไรมีวินัยมีอะไรความมุ่งมั่นของเขา
ครับ
คือเขาเป็นเด็กที่โอเคเรียบร้อยพยายามทำ
อืม
ถือว่าโอเคเป็นผู้นำที่ดีอ่ะ
อืม
เป็นสำหรับน้องๆได้เลย แล้วก็เขาก็พัฒนาขึ้นมาแล้วก็อยู่เนี่ยเขาก็อยู่กับชุดใหญ่ไปชุดใหญ่ตลอดให้มาเป็นลิโบช่วงมีเก็บตัวหน่อยช่วงนึงก็จะให้เปลี่ยนหักเหเขาไปเป็นลิโบ
โอ้เป็นรีโบเดลได้ด้วยเหรอครับ
ตอนนั้นว่าจะให้เขาเปลี่ยนเพราะว่าเขาตัวเล็กเพราะเรามีเริ่มมีปลามีเบียร์
อืมอ๋อ อ่า
พวกนี้สูงมา
พูดชื่อจริงพูดชื่อจริงจำได้ไหม
ปลายนภัสสร
อ่า
เบียร์สติการ
โอเคเออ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 
อย่างเงี้ยคืออันเนี้ยเขาตีหัวเสาอยู่แล้วปุยก็ตัวเล็กจะไปเทียบได้ไหม
อืม
ช่วงนั้นก็ไปเก็บตัวให้ไปซ้อม ลิเบโร
อืมอืม
แต่เอาไปมาปุยเขาก็
อยากตี
ยังมีความเราต้องใช้เขาอยู่
อืม
เราต้องใช้เขาแล้วมันก็สุดท้ายมันก็คือทั้งรับทั้งตบได้
อืม
มันก็เลยเป็นข้อดีของเขาในจุดหนึ่ง
ผมถามนิดนึงพี่โทนี่ถ้าเด็กเนี่ย มีความต้องการที่อยากจะเป็นตัวตีอยากจะเป็นตัวสกอร์แต่เรามองว่ายังไงเป็นมือเซตแล้วก็หรือเป็นลิเบโร่เนี่ยหรือเป็นบอลเร็วเนี่ยดีกว่าเนี่ยเรามีการพูดคุยกับเด็กยังไง ผมถามมาหลายคนเด็กทุกคนอยากตีหมดนะไม่มีใครอยากรับนะผมบอกนะ
อยากตีอยากตี อย่างผู้เลย
พรพันธ์เหรอ
ผู้พรพันธ์เนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเขามาม.1กับเพื่อนเขาผมจะให้เล่นหน้าสาม
อืม
เป็นเซตด้วยตีด้วย
อืม
แล้วสุดท้ายมีอยู่วันหนึ่งก็เลยบอกผู้บอกว่าผู้ต้องกลับมาเซตแล้วทำไมอาจารย์เพราะพี่นุชอายุใกล้จะหมดแล้ว
อืม อ
นุสลาตอนืนั้นก็เท่าไหร่จะเยอะแล้วผู้ประมาณ15เนี่ยนุชก็ประมาณ25
ม อ๋อ ครับ
กว่านุชไอ้ผู้จะเป็น20อ่ะนุสลาก็เป็น30แล้ว
นุสราจะโอเวอร์อายุของพรพันธ์ไปก็7
เนี่ย
8 6 7 ปีนะ7 ปี8 ปีเหมือนกันเออ
นั่นแหละ ประมาณก็เลยคุยกับเขาว่าเนี่ยมันก็เลยเป็นแรงจูงใจที่มาปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็เขาก็เริ่มเปลี่ยน
คือต้องพูดคุยกับเด็กใช่ไหมต้องปรับทัศนคติเขา
ใช่ใช่ ใช่
เพราะผมคุยกับนักวอลเลย์บอลทั้งชายทั้งหญิงมาเนี่ยถามใจจริงพวกเขาเนี่ยอยากตีทุกคนนะพี่โทนี่
แล้วส่วนมากแล้วผมก็บอกว่าพี่ก็บอกว่า เป็นตัวเซตตัวเซตหากินง่าย
ครับ
ที่ไหนก็ต้องการ
อืม
เรามีวิธีคุย
อืมอืมอืม
เราไม่ได้เก่งมันต้องไปตีตัวตีเราไปเป็นตัวเซตมึงเล่นลีกได้แล้วกันถ้ามึง เซตได้ดี
อืมอืมอืม
อย่างเงี้ยทุกคนต้องการตัวเซต
นั่นหมายความว่าตลาดมือเซตในไทยแลนด์ลีกตอนนี้ก็ยังถือว่าขาดตลาดไหม
ขาด
อ๋อ
ยังหาใครไม่ได้เลยแม้กระทั่งทีมชาติชุดใหญ่ยังหาไม่ได้เลยใครจะมาแทนผู้
ตัว เออ อ่ะตอนนี้นับกันก็ซาร่าไม่เกี่ยวละอ่ะเหลือพรพันธ์ก็ใกล้เลิกอะว่าตรงๆอ่ะ
ไม่เกี่ยวแล้ว นุกนิก
มือรองก็นุกนิกเพิ่งขึ้นมาเหลือโสระยานี่ไม่นับแล้วมั้ง
แล้วใครอีกไงนะ ไม่นับนะไม่นับ
บอกว่าถือว่าก็มีลูกไปแล้วอาจจะเล่นน้อยละเดี๋ยวหลังจากนี้เหลือใครอีกอะที่นึกออกตอนนี้ก็จะมีโห
ก็มีสร้างใหม่ตอนนี้กำลังสร้างตอนนี้
ก็มีของพี่สองคนนะเบสกับสุภัชชา ที่เหลือ
มันก็ไม่ได้แล้วมันก็ไม่ได้
น้องไนท์เกวลินถึงไหม น้อง
ไม่ถึง
ก็ยังเล็กไปอะนะเออนะฮะอุ้ยมือเซตขาดจริงนะพอพี่พูดว่าเห็นภาพเลยนะ
ขา ด คือตอนนี้ถ้าใครสร้างตัวเซตได้คือผมบอกเลยว่าเดี๋ยวพรพันธ์ก็จบแล้ว
ไปได้ไกลเด็กไปได้ไกลแน่นอน
ได้ไปได้นั่นนะ
อ๋อเออ
แต่ของพี่นี่ไงไอ้กัจจังนี่ไงมาแทนได้ตอนเนี้ย
ที่ โรงเรียนอ่างทองนะเออเออเออ
อายุ 14 เอง
เออเออเออ
ตอนนี้รอให้เขาเป็นผู้ใหญ่
ครับ
นี่แม่เขาเนี่ย
แม่ใครฮะ
แม่กัจจัง
แผ่นกล้องให้คุณผู้ชมดูหน่อยแม่ เอานะฮะ เอาแผ่นไม่ได้แผ่นไม่ได้แผ่นไม่ได้เออนะฮะเดี๋ยวพยายามนี่แม่กระจังมาใช่ไหมฮะ
ครับ
เอออ่ะอันนี้แหมอยากจะ <laughs> มันไม่ได้จริงๆนะครับต้องขออภัยแต่แม่กระจังเนี่ยเดินผ่านหน้าเราไปนะครับจะสับกล้องมัน
อันนี้ไม่ได้ชมลูกศิษย์ตัวเองแต่ว่า
ครับ
ณชั่วโมงนี้เขาเป็นเด็กที่ยังรุ่นเขาเนี่ยยัง รุ่นเดียวกับเขาเนี่ยยังไม่มีใครที่จะอันนั้นได้
อืมอืม อืมอืมอ่ะก็
เพราะเราพยายามสร้างแบบให้เขามีลูกเล่นเยอะ
ครับก็ยังยืนยันว่าจะคอยพัฒนาผลักดันแล้วก็สร้างทีมวอลเลย์บอลโรงเรียนกีฬาจังหวัดอ่างทองต่อไป
ต่อไปครับต่อไป
ไม่ไปไหนแล้วด้วยชีวิตนี้
ก็มันก็เกษียณมันก็ต้องตามระบบของ
ตาม อาจจะ
งานเกษียณแต่ถ้าคนที่จะมาอยู่ดูแลโรงเรียนกีฬาต่อเนี่ยจะให้เราเป็นทีมงานไหมก็แล้วแต่เขา
แต่พี่ถ้ามีโอกาสได้เลือกก็จะเป็นคนเลือกด้วยตัวเองแน่นอนสำหรับคนที่มาดูแลต่อ
ครับครับ
โอเคอ่ะ
อย่างน้อยก็เป็นลูกศิษย์เราแหละดีที่สุดแหละ
ครับผมจบเรื่อง โรงเรียน
อ่า
ไปกันที่เรื่องลีกมั่งถ้าทราบกำหนดการการเปิดลีก พักความสนุกเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับและยังไม่จบนะครับ ใน part 2นะครับมาคุยกันต่อนะครับกับโค้ชโทนี่ อภิรัฐ งามมีฤทธิ์นะครับเส้นทางการสร้างทีมวอลเลย์บอลขอนแก่นสตาร์วีซีแล้วก็แก่นนครในฤดูกาล 2024 ถึง 2025 นะครับในการที่จะเตรียมสู้ศึกไทยแลนด์ลีกครับทางโค้ชโทนี่มีการวางแผนเอาไว้ยังไงตัวผู้เล่นที่เสริมเข้ามาเนี่ยหลายต่อหลายคนเนี่ยนะครับมีศักยภาพดีมากน้อยแค่ไหนแล้วก็ทำไมถึงกลับมาโดยเฉพาะกลุ่มผู้เล่นที่เคยอยู่กับทีมแล้วออกไปแล้วพลาดไม่ได้ครับพบกันเร็วๆนี้อีกไม่นานแน่นอนครับผม